อ่านความคิดเห็นของ คนที่เข้ามาเม้นไม่ว่าจะ คนที่เคยใช้งานหรือว่าคนที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ จากคลิปนี้ฮะคลิปที่ผมทำไว้ก็คือทำไม Synology ถึงเลือกใช้ฮาร์ดดิสก์ของตัวเองนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาหลากหลาย คือผมลงไว้ช่วงวันที่ 23 นะครับ คลิปนี้นี่ค่อนข้างที่จะ popular พอสมควรนะ เพราะว่าคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ เอาคอมเมนต์ของทุกคนที่ เอาที่น่าสนใจแล้วกันใน YouTube เนี่ยเอามาอ่านให้กันฟัง แล้วก็ดูความเห็นผมว่าผมเห็นยังไงกับในคอมเมนต์ที่เข้ามาแล้วกัน สวัสดีครับ BeeNAS ครับ วันนี้เรามาอ่านความคิดเห็นของ คนที่เข้ามาเม้นไม่ว่าจะ คนที่เคยใช้งาน หรือว่าคนที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ จากคลิปนี้ฮะคลิปที่ผมทำไว้ก็คือทำไม Synology ถึงเลือกใช้ฮาร์ดดิสก์ของตัวเองนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาหลากหลาย คือผมลงไว้ช่วงวันที่ 23 นะครับ คลิปนี้นี่ค่อนข้างที่จะ popular พอสมควรนะ เพราะว่าคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยมา ผมว่าเป็นประเด็นที่คนคอมเมนต์แล้วน่าสนใจนะครับ ก็เลยเอามาคุยกันดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง มาอ่านความที่เราความเห็นเลย ซึ่ง จริงๆ ผมต้องบอกงี้ ผมเอาคลิปนี้ให้ทาง Synology ที่ไต้หวันดูด้วย ก็เป็นคนไทยแหละเขาเป็นเซลล์นะครับ ชื่อคุณรหัสนะครับ หลายๆท่านถ้าเกิดบางคนอาจจะเคยไปงานสัมมนา Synology อาจจะคุ้นเคยกับคุณโอมรหัสเนาะก็เอาผมก็แชร์ข้อมูลไปด้วยแหละ เขาก็เห็นแล้วแหละ แต่วันนี้เราจะเอาคอมเมนต์ของทุกคนที่ เอาที่น่าสนใจแล้วกันใน YouTube เนี่ยเอามาอ่านให้กันฟัง แล้วก็ดูความเห็นผมว่าผมเห็นยังไงกับในคอมเมนต์ที่เข้ามาแล้วกันอ่ะไปว่าเลย ข้อแรก คุณบอลนะครับ คุณบอล4988 นะ คือเขาบอกว่าไป QNAP ดีกว่า ข้ออ้างทั้งหมดฟังไม่ถึงแถชัดเจน ส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นไปได้นะ เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ผมอาจจะเล่าไปแล้วนะ คือต้องบอกก่อน พูดอย่างนี้ ผมเป็นร้านค้านะ ผมไม่ใช่ BeeNAS ไม่ใช่ Synology นะครับ BeeNAS เป็นร้านค้า ดังนั้นเนี่ย เราอยากขายทุกๆแบรนด์แหละครับ อยากขาย QNAP อยากขายนั่นขายนี่ขายนั่นขายอะไรเงี้ยฮาร์ดดิสก็อยากขาย Seagate อยากขายที่มันมีแบบหลายๆแบรนด์เนาะ แต่ว่ามันด้วยเหตุจำเป็นอะผมก็ไม่รู้ทำไง มันถูกบังคับมานะครับ คนต่อมานะครับทำไมไม่ทำ Compact List Hard Disk ออกมาที่บอกว่าเหมือนเป็นแค่ข้ออ้างที่จริงแล้วไม่ได้เป็นคนผลิตฮาร์ดดิสก์ตัวเองก็จ้างคนอื่นผลิต คือเดิมเนี่ย เขาทำ Compact List ออกมา แล้วนะครับทำออกมาแล้วทำมานานมากแล้ว ร่วมตั้งแต่ทำใหม่ๆแล้วอะหมายถึงว่าฮาร์ดดิสก์ไอตัว NAS Synology ใหม่ๆเขาก็ทำ Compact List ออกมานั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเหมือนว่ามันทำแล้วมันวุ่นวาย คือวุ่นวายที่นี้คือ อีตัวแบรนด์ฮาร์ดดิสก์เหล่านั้นอ่ะเขาจะต้องส่งตัวฮาร์ดดิสก์เข้ามาให้ Synology test ตลอด ที่ผมฟังมานะ ส่งเข้ามาเพื่อให้ test ว่ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้ประสิทธิภาพเป็นยังไงผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยทีเนี้ยมันวุ่นวายเขาเลยไม่อยากทำแล้วมันน่าจะมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ผมเข้าใจประเด็นนะ แต่ตอบว่ามันมีมานานแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสำหรับผมมีฮาร์ดดิสก์นะครับเป็น12 เทราไบต์4ลูก Seagate หากต้องอัปเกรดตัว NAS และต้องซื้อใหม่ทั้งหมดคงต้องย้ายแบรนด์ผมตอบอย่างนี้เลยกันเข้าใจเลยนะมันเป็นแบบนี้ ผมเคยบอก Synology แล้วบอกโหคุณเล่นอย่างนี้นี่คือคุณเล่นกับฐานแฟนที่เขา loyalty กับคุณแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนโดนแบบ น่าไม่อยากพูดคำนั้นไปนะแต่ว่ามันบอกโหมันบังคับเราเกินไปนะคอนเซปต์แบบนี้หรือความรู้สึกแบบนี้ฝรั่งเขาก็รู้สึกเหมือนกันเหมือนกับต้องโดนบีบบังคับนู่นนี่นั่น ห้ามใช้แบรนด์อื่นเลยจะต้องมาใช้ไอ้นี่ก็เขาเข้าใจนะครับบางคนเขาบอกไป TrueNAS ดีกว่านั่นก็เป็นอะไรที่ฮิตนะฮะคุณจิงสกายโจ๊กเกอร์นะครับขออนุญาตอ่านนะ คอมเมนต์ค่อนที่จะคอมเมนต์ที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือบอกว่ากำลังจะลอง Syno พอเช็คแล้วเรื่องฮาร์ดดิสก์เป็น deal breaker เลยตัดความสามารถในการใช้ common ที่เจ้าอื่นใช้ทั้งโลกได้เลยต้องอยู่กับเจ้าอื่นต่อยังมี Third Party NAS Hard Disk Reviewer กับ NAS Reviewer ก็พอช่วยแยกได้เวลามีปัญหาว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผมเข้าใจก็คือบางคนกำลังซื้อ Synology อยู่แต่แบบโอ้โหมึงเจอเงื่อนไขตรงนี้นะก็ต้องถอยอะว่ามันใช้ฮาร์ดดิสก์ยี่ห้ออื่นไม่ได้ต้องใช้ฮาร์ดดิสก์ยี่ห้อตัวเองก็เข้าใจนะครับคุณนิกกี้ฟรีสไตล์ใช่ไหมบอกอย่าทำกับรุ่นล่างๆนะครับผมว่ามันทำแน่ครับแต่ตอนนี้ยังนะฮะเพราะว่า รุ่นล่างๆนี่น่าจะเป็นตัว J มันยังเป็นรุ่น อะไรนะ 223J อยู่ซึ่ง ยังไม่มีอัปเดตมาเนาะเพราะว่าโฟกัสของ Synology ตอนนี้นะทิศทางที่ผมคุยผู้บริหารมาเขาไม่ได้มองตัวรุ่น Desktop หรือว่ารุ่นที่แบบใช้กับ Home Use เลยเขาไป หารายได้แล้วกันกลุ่มเป้าหมายเขาอะจะไปอยู่ที่บริษัทขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่โดยหมายมั่นปั้นมือเป็นกลางกับใหญ่เลยนะครับต้องบอกกันก่อนเพราะฉะนั้นเทรนด์ที่ผมไปไต้หวันมาอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากไต้หวันเนี่ยเขาผมดูแล้วเขาไม่ได้มารุ่นตัว J เหมือนเมื่อ10 ปีก่อนนะครับจะเห็นได้ว่ามันมี สินค้าที่เป็น B อะไรนะ B Station แล้วก็ B Station Plus ออกมาซึ่งเขาจะเอาตัวนี้มาตอบโจทย์กับคนที่ใช้ตัว J เดิมนะครับคุณฮอบบี้ตอบว่าถ้าซื้อยกชุดเขาได้ประโยชน์ทางธุรกิจมากกว่าเมื่อก่อนเขาขายได้แค่ตัวอุปกรณ์ซะส่วนใหญ่ถูกครับเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าราคาของโปรเจกต์นะฮะพูดถึงเรื่องธุรกิจนะลองสวมหมวกเป็นธุรกิจเขานะครับก็คือเขาขายตัว NAS เนี่ยได้สัก 200,000 แต่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยหมดไปละ 300,000 ผมเคยเจอโปรเจกต์นี้ที่ผมออกแบบหรือว่าผมขายให้ลูกค้านะหรือว่า NAS 200,000 แต่ฮาร์ดดิสก์อ่ะครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันอย่างเงี้ยเคยเจอไหมแบบเช่น NAS 8 bay รุ่น 18เนี่ย DS18 นะแต่ใส่ฮาร์ดดิสก์อะ20 เทอคือฮาร์ดดิสก์อะลูกละประมาณ 20,000 กว่าใช่ไหมครับ8ลูกมันจะเป็นแสนอยู่แล้วอะแล้วทีนี้ไอตัวเครื่องมันจริงๆมันแค่แบบ 40,000 เท่านั้นเองอะเขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดเขามาจับ segment นี้ได้เนี่ยเขาbenefit ในเรื่องของยอด revenue เขาอะก็จะเพิ่มนะครับอันนี้เข้าใจถูกแล้ว คนต่อมาก็บอกไม่ใช่ครับ ผมแอบคิดด้วยซ้ำว่าโดนวางยา เพราะอ้างแบบนี้ถ้างั้นทำไมพวก DVR หรือ NVR ถึงทำได้ล่ะครับ คือจงใจวางแผนผูกขาดมากกว่า คือไอ้พวก DVR กับ NVR เนี่ยลองนึกภาพว่าเอางี้แล้วผมก็ขายด้วยนะผมก็พูดเลยแล้วกัน TP-Link กับ Vigi นะถ้าเป็น Hikvision ก็เป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็Dahua นะเขาอะภารกิจเขาอะคือกล้องขายให้ได้เยอะที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็ไอตัว NVR เขาก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจตัวตลาดฮาร์ดดิสก์เพราะว่ามันไม่คุ้มทุน แล้วใน1โปรเจกต์อะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าในกล้องวงจรปิดอะเขามองว่าเขาขาย 8 กล้อง NVR 1 ตัวมันโอเค แล้วก็ยิ่งในโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างโปรเจกต์แบบ100กล้อง 200 กล้องอะไรเงี้ย volume ที่เขาได้คือเขาได้กับกล้องค่อนข้างเยอะอยู่แล้วฮาร์ดดิสก์เป็นเหมือนส่วนแบบแค่ 10% 20%เท่านั้น เขาเลยไม่ค่อยสนใจนะ แต่ถามว่าฮาร์ดดิสก์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ของ Hikvision กับ Dahua มีไหมมี แต่ก็ OEM จาก Seagate มานั่นแหละนะครับ OEM จากที่จีนนะที่จีนSeagate มีฐานผลิตที่จีนด้วยนะครับ ก็ใช้อยู่เหมือนกัน แต่เพียงยังไม่ค่อยมีแนวโน้มที่จะเขามาสนใจตรงนี้เรื่องของ segment การทำฮาร์ดดิสก์ของตัวเองนะแล้วก็ผูกขาดอะไรเงี้ยเพราะเขาคิดว่าแค่ปวดหัวเรื่องกล้องนี่ก็มากพอแล้วผมเข้าใจว่างั้นคอมเมนต์ต่อมาครับปัญหาอย่างหนึ่งคือราคาแพงขนาดของอื่น Synology ยังแพง ถ้าเทียบกับคอมประกอบ ผมประกอบเคยประกอบคอมมาสมัยเด็กๆอ่ะสมัยแบบ ฮาร์ดดิสก์โบราณไอฮาร์ดดิสก์ parallel เนี่ยสมัยแบบ 20 กิก 40 กิกผมเคยประกอบนะ แต่ผมต้องบอกก่อนว่า คือคุณซื้อ NAS มาเนี่ยมันต้องถามว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร ถ้าเอามาใช้โหลดบิต เมื่อก่อนอะคอมประกอบมันถูกกว่า แล้วก็พอสักพักหนึ่ง NAS มันก็เริ่มดีกว่า เริ่มถูกกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ทีนี้ตัว NAS เนี่ยตัว Synology เองเนี่ยเขาไม่ได้มอง segment ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่ได้มอง segment ที่เป็น segment แบบใช้งานภายในบ้านแล้วอะก็เลยโอเค ถ้าคุณจะมองว่าใช้คอมประกอบอะไรมันถูกกว่าผมว่าก็ไม่ผิดนะ แต่เพียงแต่ว่าถ้ามาเทียบ segment กับความต้องการของทิศทาง Synology จริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ เพิ่งรู้จักช่องครับกำลังจะเข้าวงการ NAS เจออย่างนี้ชะงักเลย ที่ร้านมีรีวิวเจ้าอื่นไหมครับ อย่างของ Ugreen Ugreen เนี่ยผมเห็นฝรั่งเขารีวิว จริงๆ ผมเห็นไทเป Computex ไทเปเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคือดีเลย แล้วก็ UI อะไรเงี้ยมันค่อนข้างดีเลย ฝรั่งเขาก็มาชม Ugreen ค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมจะพูดอย่างนี้ Ugreen ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับ ยังไม่มีคนนำเข้าเลยนะครับ เลยทำให้ไม่มีdealer ที่เอามาขายต่ออีกทีหนึ่งคือ คนที่ตัวแทนจำหน่ายว่าเขาต้องไปซื้อ volume ซื้อเป็นร้อยร้อยตัวมาแล้วก็มาขาย ผมซึ่งเป็นคนขายปลีกนะครับ ยังไม่เจอคนที่นำเข้าตัวนั้นเลย ถ้าใครนำเข้าเข้ามาช่วยบอกหน่อยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ทำไมผมไม่มีรีวิวเจ้าอื่นเลย จริง ๆ มันมี QNAP มันมี Asustor แต่ผมเล่นแล้วผมไม่ประทับใจ เพราะ QNAP อ่ะมันมี OS ที่มันแบบไปทาง 2 ทาง ผมจำไม่ได้นะ ผมจำไม่ได้ ผมพูดอาจจะผิดนะ QTS กับ Hero อะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ละ คือมันทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้สับสนแล้ว engineer ผมที่จะต้อง support ก็จะสับสนว่าไอ้ฟังก์ชันนั้นฟังก์ชันนี้มีไม่เหมือนกัน การทำงาน backup ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ทีนี้มาว่า Ugreen ผมไหนๆแตะ Ugreen ก็ขอพูดยาวๆหน่อย คือ Ugreen เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่หลายนักวิเคราะห์หลายๆคนฝรั่งที่ผมดูเนี่ยก็คือเขาสังเกตว่า UI เหมือนจะมีแรงบันดาลใจมาจาก Synology เลยนะ ซึ่งผมดูแล้วมันคล้ายคลึงในตอน Synology พวก Synology รุ่นแบบ DSM 4.0 อะไรพวกนี้มันจะคล้ายๆกันคือหน้าตาจะโล้นๆเหมือนกัน เพียงแต่ว่า Ugreen นั้นน่ะถ้าเราไปคลี่ดูแพ็กเกจหรือฟังก์ชันเขาเนี่ยนี่คือจุดตัดนะครับ นี่กูพูดถึงเรื่อง Ugreen ไปเลย ว่าถ้าคุณต้องการซื้อ NAS มาเพื่อเก็บข้อมูล โหลดบิตทำ file server ส่วนตัวในบ้าน ผมว่า Ugreen น่ะตอบโจทย์ ถ้าเป็นผมนะผมตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณต้องการซื้อ NAS มาเพื่อเป็นไฟล์กลาง มาเพื่อ Backup Data มาเพื่อทำการ sync มาเพื่อทำการทำเมล มาเพื่อทำการกล้องวงจรปิด มาเพื่อทำการ blah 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 มาเพื่อทำการ synchronize คุณต้องการความ reliable ความน่าเชื่อถือ ผมว่าสำหรับผมนะ ผมไป Synology อยู่ แม้ว่ามันจะถูกบังคับด้วย hard disk ก็ตาม เพราะ Ugreen ไม่มีฟังก์ชันตรงนี้ให้มันตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการโหลดบิต ผมต้องการเก็บไฟล์ ผมต้องการทำเป็นmedia server ผมไป Ugreen กว่า เพราะว่ามันถูกกว่านะ แล้วก็เรามีฮาร์ดดิสก์ให้เลือกได้เล่นเยอะนะ ต่อมา Hidden Agenda คือเก็บกวาดพวก Xpenology คุณใช้ hard disk DSM ฟรีๆได้ไงไม่ซื้อเออจริง เพราะว่าอย่างนี้ครับมันมีหลายคนเนี่ยที่แฮกเกอร์เนี่ยเอา OS ของ Synology ไปลงในคอมประกอบหรือลงไปในอะไรเงี้ยเรียกว่า Expend Synology คือเหมือนกับไปเอาเขามาแล้วก็ไปเนี่ยคือมันเพิ่งผิดกฎหมายและผิดลิขสิทธิ์นะ มันไม่ถูกต้องอะ่ะแต่คุณก็เหมือนพยายามทำเอาคืออะไรนะใกล้เกลือกินด่างอะ่ะเหมือนกับคุณไม่ชอบเขาอะแต่คุณก็เอา OS ของเขามาปู้ยิมปู้ยำมาใช้งานอยู่ดีนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ควรจะตรงไปตรงมานะอุดหนุนกันไป โอเค ก็มีคนถามมีต่อมาว่าคนเท่าที่เคยถามเซลล์ทำไมต้องใช้ Hard Disk Synology เขาบอกว่าเพราะแบรนด์อยากให้เป็น Ecosystem เดียวกัน 2 ยี่ห้ออื่นมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของ Hard Disk ซึ่งบ่อย แต่ละยี่ห้อแต่ละล็อตเฟิร์มแวร์ก็ไม่เหมือนกันจริงครับ Synology ก็เลยอยากจะมาคุมตรงนี้ส่วนปัญหาที่พบและคนไม่นิยมใช้ Hard Disk Synology ก็คือ ยี่ห้ออื่นราคาถูกกว่าต่างกันเกือบพันซื้อที 4-8 ลูก ราคาต่างกันเป็นหมื่นก็คงไม่ไหวมั้ง ผมจะบอกงี้ก่อนว่าในฐานะคนขายนะ ผมอาจจะมีตัวเลขไม่เหมือนกับคนที่คอมเมนต์นะคือ ถ้าเรามอง head to head นะครับ ก็คือถ้ามองhard disk ของ Synology ที่เป็นรุ่น plus กับรุ่น Seagate ที่เป็น Seagate Iron Wolf อะผมว่าราคาไม่ได้ต่างกัน ทุนที่ผมได้มาไม่ได้ต่างกัน พอๆกัน บางล็อตถูกกว่านิดหน่อยนะครับ หรือว่าแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณไปเทียบ Synology Plus กับ Hard Disk WD Blue Seagate Barracuda อันนี้ต่างกันโคตรๆแน่นอนครับ เพราะว่ามันคนละ segment มันไม่ได้เอาดีไซน์มาสำหรับ NAS นะครับ อันนี้ต้องผมว่าไม่รู้นะสำหรับตัวเลขผมเป็นอย่างนี้ 2 มันเคลมยากเพราะตัดสินใจไม่ใช่สินค้าทั่วไปส่งดิสกลับไปมากกว่า 45 วันก็คงไม่ไหวมั้งครับ ใครบอกว่ามันไม่ได้เสียกันง่ายๆ เพราะคิดกันแบบนี้มันจึงได้เคลมช้ากว่าเดิมหากเสียอย่างนี้ครับ จริงครับสำหรับตัวดิสเนี่ยถ้าเกิดเคลมครับมันจะต้องเคลมกันประมาณ มากไม่เกิน 30 วันแล้วกันใน process ของ beenas เพราะว่าอย่างนี้ฮะเวลาเราแจ้งเคสไปกับทางคนนำเข้าคนนำเข้าก็ต้องเอารถมารับไอ้ช่วงจังหวะนั้นเราก็ต้องรอ พอเข้ามารับไปปุ๊บเขาต้องเอารถกลับไปที่ตรง center เขาที่จะศูนย์เคลมศูนย์เคลมก็จะได้รับไอ้ตัวฮาร์ดดิสก์ก้อนนั้นมาเขาก็จะกว่าจะถึงคิวที่เป็นของคุณอ่ะไอ้ที่เป็นฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็ไม่รู้กี่วันอ่ะแล้วก็พอเขาเช็คแล้วโอเคมันเสียปุ๊บโอเคเขาอาจจะเบิกรุ่นลูกใหม่ถ้ามีในสต็อกกลับมา แต่ย้ำว่าเขาไม่มีการ refurbish แล้วกลับมามาซ่อมแล้วกลับมาไม่มี คือถ้าเขาเช็คว่าเสียเขาจะ return กลับมา ซึ่งส่วนตัวด้วยประสบการณ์ที่เจอไม่เคยเจอ 45 วันนะ อาจจะเร็วสุดอะคือประมาณ 7 วันถึง 14 วัน คือมันแล้วแต่รอบวงรอบของการมารับของเท่านั้นเองผมก็บอกผูกขาดครับ ไม่ว่าเหตุผลอะไร มันเป็นสิ่งแบรนด์ที่บีบไม่ให้ user มีทางเลือก ผมเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจจะเริ่มใช้ NAS แต่คงไม่ตัดสินใจซื้อ Synology ต่อให้มันดียังไงเจอแบบนี้ผมขอไปดูทางเลือกดีไปเลยครับ ผมเป็นผมผมก็ไปฮะไปซื้อยี่ห้ออื่นดีกว่า ใช่ ถ้าเป็น option จะใช้แต่ถ้าบังคับล็อกใช้ยี่ห้อตัวเองเท่านั้น แบบหลังนี้ไม่ใช้ โอเคครับ เข้าใจนี่คำถามดีนะฮะเขาถามว่าคุณหญิงคุณยิ่งหรือเปล่าผมเนี่ยไม่แน่ใจเป็นลูกผู้ชายนะเขาถามว่าวันดีคืนดี NAS boot ไม่ขึ้นต้องแก้ไงครับ เพราะ Data ถูกฝากไว้ในกับ NAS หมดแล้ว หากเจอปัญหานี้มา 2 รอบแล้ว พูดงี้เลยคือเป็นปัญหาที่ Synology โยนให้ User รับเองผมพูดอย่างนี้นะแล้วลูกค้าที่เป็นของ beenas อ่ะเอาผมพยายามจะช่วยก็คืออย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิด NAS คุณเป็นรุ่นเก่า แล้วคุณก็ใช้ mix กันเลย ในเครื่องนั้นคุณมีทั้ง WD Seagate Toshiba อะไรเงี้ยฮาร์ดดิสก์ไม่พัง แต่วันดีคืนดีอีบอร์ดอีตัว NAS คุณพังอะไรเงี้ยเป็น9เป็นรุ่นเก่าๆก็ได้ 916 ก็ได้ พังไป คุณอยากจะเอาข้อมูลมาทำไง ซื้อใหม่ไม่ได้ครับ Synology เลยบอกว่าถ้าวันนี้คุณยังเปิดได้อยู่อ่ะคุณ backup ข้อมูลออกไปเลยฮะ backup ไปที่ cloud Dropbox Google Drive อะไรก็สุดแล้วแต่ หรือคุณจะสำรองไปใส่ในฮาร์ดดิสก์ก็แล้วแต่อันนี้แต่คำตอบที่ผมจะตอบต่อไปคือเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น Synology ก่อนที่มันจะพังคุณก็อาจจะรับฟังไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ในส่วนของ dealer แล้วกัน ผมถ้าใครที่ซื้อกับ beenas นะครับผมพูดตรงนี้ ผมมีเครื่องสำรอง spare สำรองนะครับ ก็คือตัว DS 1815 นะครับที่ผมเคยใช้เนี่ยเราผมปลดระวางไว้เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเอาฮาร์ดดิสก์ของที่มันยังใช้ได้อยู่เนี่ยเอามาใส่ แล้วเอาข้อมูลออกไป ถ้าลูกค้าไม่เอาไม่ใช้ Synology แล้วลูกค้าก็แค่ก๊อปออกไปได้เลย แล้วก็ลูกค้าจะไปทำอะไรต่อก็แล้วแต่ หรือว่าลูกค้าอยากจะพักเพื่อจะซื้อ NAS ใหม่แล้วโอนถ่ายเราก็เนี่ยทำช่วยทำให้นะครับเท่าที่ทำได้นะครับ Ugreen กำลังมาครับฝรั่งเขามีนโยบายเรื่องการผูกขาดยี่ห้อเดียวมีฟังก์ชันเพิ่มพอเข้าใจครับ แต่ต้องใช้ยี่ห้อฉันเท่านั้น อันนี้ไม่โอเคครับ อนาคตคุณอาจไม่ได้ไปต่อครับ ก็เห็นด้วยสำหรับ Synology เนาะก็แล้วแต่เพราะว่าแต่ถ้าถามว่ามุมมองถ้าเรามองซูมเอาออกมา Dell อ่ะผมถามว่าวันนี้คุณซื้อฮาร์ดดิสก์ตามท้องตลาดแล้วคุณจะไปเสียบได้ไหมวันนี้คุณอาจจะตอบไม่ได้นะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า คุณมี Lenovo Server อยู่นะ คุณพูดถึง Server นะ ไม่ได้พูดถึง PC นะฮะคุณไปซื้อฮาร์ดดิสก์ตอนนี้คุณเสียบใส่เซิร์ฟเวอร์คุณ run ได้ไหมคุณตอบคุณชัวร์ไหม100%ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ ผมว่าคุณไม่100%หรอก ถูกไหมคือถึงบอกว่าถ้ามันเป็น Enterprise อ่ะเขามีความซีเรียสมากในการใช้งานร่วมกันได้ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ Synology เจ้าเดียว ผมพูดอย่างนี้ ดังนั้น Synology เขาเห็น role model ของรุ่นพี่แบรนด์อื่นๆมาก่อนเขาเลยเข้ามาทำนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราอ่ะอาจจะผิดหวังแล้วกัน อาจจะเซ็งว่าเดิมอ่ะมันไม่เคยมีข้อจำกัด มันมี freedom ตรงนี้อยู่ในการเลือกซื้อฮาร์ดดิสก์อะไรก็ได้ มันมี freedom ตรงนี้อยู่ แล้วคุณอยู่ๆคุณมาล็อกให้ใช้เฉพาะแบรนด์ของคุณอ่ะเราก็เลยอาจจะมีความผิดหวัง แล้วก็มีความไม่พอใจที่จะประท้วงแบรนด์นี่ผมเข้าใจก็ทำได้เท่าที่ทำอันนี้ก็เลยมาแชร์มาคุยให้กันฟังนะว่าเป็นแบบนี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่สำหรับลูกค้าที่เป็นบริษัทอะที่เป็นบริษัทนะครับผมพูดจริงๆณวันนี้เขา ยังไม่หมายนะ คือ ถ้าให้ผมเลือกว่าผมจะต้องขายยี่ห้อ ตัว Q ให้ผมเลือกที่จะต้องขายยี่ห้อตัว A ซึ่งมีตัวแทนจำหน่ายมีคนนำเข้าผมไม่ขาย เพราะว่ามันเกิดปัญหาจริงให้เลือกระหว่างฮาร์ดดิสก์ราคาแพงนิดหน่อยกับ อยู่ๆ Data หายไปเนี่ยผมไม่เสี่ยงนะ ผมไปเอาที่แบบ Data อยู่ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่า Data มันหายไปแล้วเกิดลูกค้าเขามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยผมรับมือไม่ไหว ดังนั้นเนี่ยจะต้องมี backup ที่ดีคือ Synology ก็มี support ที่อยู่ช่วยกับผมอะที่ดี แล้วก็ในเรื่องของการ reliable ของซอฟต์แวร์มันได้ประมาณหนึ่ง ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องขายต่อ ส่วนยี่ห้อ Q กับ A นั้นอะที่ผมไปดูงานต่างประเทศมาแล้วอะผมยังพบว่าซอฟต์แวร์มันยังตามหลัง Synology อยู่ในด้านของธุรกิจนะฮะ ไม่ได้มองในด้านของใช้ภายในบ้านอะ ในด้านของธุรกิจเนี่ยผมว่ามันยังไปไกลอยู่เพราะว่ามันเน้นหนักเรื่องของการ backup ส่วนใหญ่เลย ไม่ว่าจะ backup เซิร์ฟเวอร์ backup โด backup อะไรล่ะ backup พวก VM ทั้งหลายเนี่ยมันไปไกลแล้ว แล้วก็จะไป beyond ไปอื่นๆด้วย มีเอา AI พวก ChatGPT มาผูกกับการเขียนเมลแล้ว คือมันไปไกลแล้วซอฟต์แวร์พวกนั้นอ่ะยังไม่ได้ก้าวไปถึงไหนเลยนะกล้องวงจรปิดก็จะไปเรื่อยๆแล้วนะ มี AI เข้ามาแล้วนะ ที่ผมดูไต้หวันก็ไอ้พวกนี้ก็ยังสารวนอยู่กับใส่ฮาร์ดดิสก์ M.2 ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์ NVMe ได้สิ่งที่ไม่สนใจเลยนะ โยนทิ้งเลย ไอ้พวก NVMe ได้ไหมไม่ก็ใส่ได้แต่ทำเป็น cache อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอามาเป็น storage ไม่ได้สนใจเลย คือแบบ Synology เขามีแบบแนวทางของตัวเองของเขาอย่างนี้ ซึ่งเราก็เป็นคนกลางนะ เราเป็นพ่อค้าในการขาย ซึ่ง ก็ต้องเลือกสินค้าให้มันตอบโจทย์ธุรกิจ ถ้าวันนี้ คุณเป็นคนใช้งานอยู่ที่บ้าน ผมว่า Synology มีคำตอบแล้ว อย่าซื้อเลย ถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกว่ายังอยากจะมีความ freedom ในการที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์หลาย ๆ แบรนด์เอาเลยฮะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นธุรกิจผมว่าอยากให้มองให้รอบด้านมากกว่าที่จะดูว่าฮาร์ดดิสก์มันอะไรยังไงนะก็เครียดๆกันหน่อย แต่ว่าเอามาคุยเล่าสู่กันฟังเหมือนเพื่อนคุยกันนี้ครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยอย่าด่าแรงนะฮะแต่ว่ามาคุยกันด้วยหลักการและเหตุผลเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ